คนใหม่
บ่นักบ่
ไม่โดนนะ
ไปเนาะ
อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วแต่ว่าให้ประเทิด
บ่เถิดยังบ่มาอยู่
เดี๋ยวเรากลับมา
ไม้เส้นนี่งามบ่รู้หลูเนาะงามคักดีเนาะจานโอเนาะ ซื้อครับ ซื้อคักดีพี่น้อง
โอ้ยมืดแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เอาเจ็ดอะไรบ่ได้เลย
ฮะ
เขายอมเราได้เขาเมื่อยแฮง เขาลูกแค่เลย
ฮะ
บ่อีกจักหน่อยอีก5 นาที 6 นาที
ยอมแล้วเขาเมื่อยแฮง
แม่นเอาเดี๋ยวได้สี่ด้านเลยนะ
ฮะ ลุง
น้องคนเอาไป
น้อย
ว่ากันได้พอลูกแค่ได้
เห็นบ่
เมื่อยแฮงแล้ว
ปิ้นสิบ่ บ่วะเอาขึ้นปิ้นขึ้นที่นี่เป็นไงปะ
ไม่บอกว่าตามไม่ได้ไม่กงบอก
มาดูบองไผ เดี๋ยวมายุบเจ้าอยู่นอกนะ
ได้อยู่บ่
ออกมาดูบองดิ
โอเคอยู่
บ่อทั้งดุมขึ้นบ่
ใหญ่เด้เนาะเฮือนหลังนี้เนาะ
ทางนี้ขึ้นบ่
ลงสังกะสีแล้วพุ่น
ยังเต็กทางนี้ทางนั้นได้ออกมานอกคืนนี่
อันนี้เนาะ
มันจะงาม
เออเดี๋ยว
พอลูกแพทย์
ขีดอยู่หลังเสาเด้อเพจเด้อ
ขี่อยู่ทางเสา
พอลูกแพทย์
แม่โยกไปอีกเสานะ
เดี๋ยว
เพิ่นบ่ป้าน้ำนี่
เมื่อยแห้งแล้ว
เออเยี่ยมเอาเลยตอกเลย
นี่เนาะ
งานสร้างบ้าน
สร้างบ้านให้บ่เทิดบ่
จับเอาผ้ามาก่อน
บ่ได้กับน้องใบ
มาพันแจกของมัน
เสานั้นได้ความลงอีกนะตาม
ประมงไป
ทางนะ
ยุกขึ้นอีกปัจจะเอาจะคอดอีก
รอปัดดินนะ เอาไม้ค่อยลงก็ได้เนาะ
ไม่ค่อยลุงเฮ็ดค่อยลุง
ไม่คุณลุง
แม่น
พอแพทย์บ่จักไม่ค่อยลุงวะ
เอาค่อยลานเป็นนะ
บ่ได้เด้ค่อยหลานมันน้อย
มันน้อยแน่แหลม
เอาไม้คนลุงแล้ว
ค่อยหลานมันน้อยมันงัดบ่ได้เนาะ
เก็บไปได้คุณลุง ตั้งมาเป็นเฮาเนาะ
บ่จักบ่จัก
บ่จากกันเลยเอาออกมาก่อนได้คุณลุง
ไปเด็กน้อยมันงัดบ่ได้ อันนี้ไม่บ่ละลายยืดเพียงให้เฮ็ดค่อยลุง
ไม่คุยลุง แบบไรเนี่ยจันอู
เอาไผจักบ่
บ่เพราะว่าบ้านเฮา
เฮือนหลังใหญ่ทำได้ก็แม่นเลอะเอ๊ะได้กันค่อยลุงเฮ็ดเนาะ
น่ะบ่เคยเฮ็ดบ่เคยบางเทื่อก็อาจจะเคยเฮ็ดหากแต่ว่าต่างคนต่างเอิ้นน่ะนะ
เจ้าเอิ้นอะไรซะ
ได้บ่
งัดเสาขึ้นนะเจ้าเอิ้นอะไร
เด็กเขากินเขา
แพทย์กำลังซิบเดี๋ยวนี้
ไม่ดีเสา
กูเขา ดีมันแน่
ไม่ดีเสาขึ้น
บ่อยากนั่งให้แค่นี้วัดมันบ่มีเด้ อยู่ข้างนะ
อดเอาเนาะ <laughs> มันเบิดเลย
โอเค
เอาแล้ว
ใส่บ่ตัวนั้น
ใส่แล้วว่า
สี่มุมเอก
ต้องตีขอบไผ่ได้ต้องตีซี่ได้มันจะอยู่ได้
ตีขอบ ตีขอบก่อน
นั่นมันเป็นไม้ตรงมันอ่ะนี่
แม่นเอาตีตรงใช่เลย
ข้อสองเด้จึงอยู่
ตีข้อสองยังไม่อยู่เด้อคุณลุง
มื้ออื่นแหละพอลุงเอาเรือจะปลามาตัดเอาสุดมันนี่
แม่น
เนาะพอลุงเนาะ
เพราะว่าตีสี่มุมไว้ก่อน ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
นอกตีในก็ได้
แห้งแล้วนี่ก็ได้
ต้องหัน เป็นกันยาก
มากินนี่กินนี่กลับมา
เขาสิตรงทั้งนี้ออกมาเนาะ
ใช้น้ำอีกตอน
หืม
ตรงทั้งนี้ออกมาไว้เขาจะตัดออกบ่
พอถา
อ่า
พอถาพ่อแหก
ตัดออกกำลัง
แพทย์ก็ได้ โอ้ย ตีกระตุกคอยนะคอยจะให้คนมาเมื่อละสองตุกคอยบ่ได้เอาเมื่อจากมือ
นี่แหละค่อยบ่เห็นแต่นี่หน่อยล่างมือ
อย่าตีกระตุกคอย
โอ้บ่ได้บ่ได้ตั้งแต่ต่ำมาดี
ทางไหนตาม
ได้คุณลุง
โคตรต่ำ
แล้วจะงัดขึ้นลุง
เออ
งัดขึ้นได้
ยกขึ้นเออ มันเขาจัง
ไม่คุณลุง มันยกขึ้นวะ
ยกขึ้น ปืนบอกให้จังยกแต่ว่า
มือจะยกแต่ว่าตอกตัวนี้นะอยากตอกนี่ไว้นะอย่ามันล่มมันอย่างนั้นนะ
ทำมาเคี่ยวบ่ได้เจ้า
อยากดึงยึดไว้สี่มุมมันนะ
นี่เป็นเสาเดียวมันต่ำ
ทำมาเคี่ยวกินบ่ได้
เสานั่นได้แล้ว
ต่อรถ
อยากเลยเนาะ
น้อยๆนะ
ว่าบันกันเคี่ยวนี่
เนาะ
แม่น
เอารถก็ได้
เขาตอกแล้วเขาก็ขึ้นแล้วเทียมเขาตามมันก็ได้นะ
แม่นแล้ว
เนี่ย
มืดแน่พี่น้องเนาะ ไม่ใช่ไปจะตอกบ่ลิ
คนบุกมาแล้วโอ้
นี่ละ
ฮะ
คนบุกมาแล้วมาท้ายแล้วไหม
ไปแล้ว
เบิ่งนะ
เจ้าขายหัวแล้วบัดถึงเจ้าออกถึงเจ้าอัดให้เด้อ
โดย
โดย
เพราะว่ายันงัวลงกินข้าวนะ
อันนี้มันต้องบากอีกว่าคุณลุง
โดย
โดย
มันเนี่ยอื่นยันงัว
ไหน
บาง
จุมาออกไปนะอาอยู่จังไรของ
มันบ่ได้เด้
ใช้บาอีก
เขา บัตร
ใส่นอกบ่ใส่ในใส่นอกไปยัง
บัตรเพิ่นออกจ้าเพิ่นว่าอัดหักบอกเขาแล้วอัดอยู่
ใส่นอกไปยัง
แล้วอัดเด้อ
โดยเขาจะบอกให้อัดดอก
มันอยู่นอกได้ตัวนี้นะ
รับยันงัวทุกคนนี่แล้วยันมันออกกลางค่ำกลางคืนนะ
บามันเลยเอาใช้บาตัวนี้ก็ได้
โดย
ยันมันลงกินข้าวหน้า
เออ
บ่มีบาบ่มีหยังดอก
โดย
บ่เป็นหยังตัวนี้นะ แม่นเอาตัวนี้นะมันอยู่นอกเลยปกติก็ได้
ว่า
นอกกันแล้ว
เออตัวนั้นเอาไปข้างหน้าเออเอ้ยโอเคโอเค เบาลี่เห็นข่อยอยู่บ่นี่
ไม่ที่แปดใหญ่เนาะ
ต้องพันลงอีกพันหนึ่งนั่นก็ถูกเนาะ
ใหญ่ได้แบบนี้เนาะ
เรื่องจากแล้วมาแบบว่านั่นเต็มเลย
เต็มคาราเบลเนาะ
โอ้ยเต็มหมด
มาเบาลี่ นี่เนาะ
ด้าน
ส่วนครั้งนี้บากลงอีกนิดนึงอาจารย์ ส่วนไม้นี่บากชนไม้ลงอีกนิดนึงพอเดี๋ยวมัน
บากคนบากเนี่ย
บาก็ย่อดูได้ ย่อขึ้นเนาะ
โอเค
ย่อขึ้นแล้ว
ได้ได้นี่
ขึ้นละลายนะสองเลือดไป
เออเขาจะยุกนะคิดอีกนิดนึงบางเทื่อ
บ่มือนั้นจะยึดตาม
เสาขึ้นผมไม่
เออ
ได้เรื่อง
ไม่ได้มันงัดขึ้นบ่ได้เด้
มันชิเหลือ เฮ้ยเจ้าเจอพลังกำนาจของค่อยลุงไหมเจ้า
ไปใช้คุณลุงตัวนี้ตอกได้ป่ะ
ต่อเลยต่อเลย
ตอกในตอกนอกตอกนอกนอกหรือว่า
นอกคือกัน
นอกกันหรือว่าได้ป่ะในป่ะ
นอกคือกัน
ต้องนอกคือกันใน
แน่ เพราะว่านอกแล้วเก่า
ไอ้ที่เคยตกนั่นเลยมันตกนอก
แค่ใส่มันแค่ยาก
แล้วเราบ่น้องแพทย์
โบแล้วเนาะสองเอายึดไว้ได้จะมันล่มนะ ฟังรู้ตัวมันนั่น โอเคเนาะเนี่ยเนาะลุงเนาะ
ย่านอะไร โอ้ยังจะ
แปดบ่เนี่ย
พากันไปใช้เด้เนาะ ไปยัง
ดาวเสาร์ครับ
อ๋อ
ใส่ใส่
เสาอีใช้
เสานี่บ่เด้
โอเคเนาะคุณลุงเนาะ นี่ว่าตัวนี้เขาตัดออกตัวไหนมันเกะกะอะไรเนาะ
เวลาพี่น้องบางเนาะคือว่า
ตัดเลย
ได้ ขอลูกแพทย์
เฮ้ย
ยืน จะได้กับทางคลิปนี้นะเบาลิโอ้ตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์
เย้
งามเนาะคุณลุงเนาะ
โอ้ย3 เมตรคูณ3 เมตรเนาะมาด้วยพวก
กว้างเลยโอ้ยกว้างใหญ่พอสมควรได้เขาอ่ะ
ไปออกแบบไว้3 เมตรคูณ3 เมตรโอ้เก่งขนาด โอ้ย3 เมตรคูณ3 เมตรเนาะ
กว้างวะ
เออกว้าง
เปิดมาเอาไม้บ่นั่นน่ะ เปิดมาเอาเสาเด็กเขาไว้ใช้พลุงกินนี่น่ะ ไปไม่ไปเอาเลยพลุง
ขึ้น
เอาเชือกไว้ใช้กินนี่
กันนะ แต่ขามันนะ บีบมันคืนดีกว่า บอชื่อมันน้ำอยู่กัน คือไม่เท่าพอแพทย์เอากระติกมาแล้ว ซื้อน้ำทุกใหญ่มาใส่เด้อบ่แม่นอยู่นี่ทุกนี่จ้าเนาะ
ตัวนั้นไม่เฮาอ่ะตัวนั้น
ก็บ่อยากจะมีก็อย่างเนาะ
ไม่เฮาตัวนั้นเอามาเมื่อไหร่
แม่จะได้จะมีก็อย่าง
เรือแล้วไม่เพิ่น ฮะ ไว้แถวใดก็ได้พลุงเลยแถวพื้นนี่ก็ได้ หรือว่าเจ้าสิถือเมื่อก็ได้แล้วแต่เจ้า นี่ไว้นี่ก็ได้นะนี่ บ่เฮียดอกไม่แพงดอก
ไม่ที่จะสร้างบ้านสาวใบว่าเออมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องทุกคน
นี่พี่น้องเนาะ ตั้งแล้วพี่น้องเลย มีแต่ว่าถ่าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
แล้วลบเจ็บใส่
โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเลย
แล้วเขียนจะท้ายเขาบอกนะเสียนั่นเสีย
ยังน่ะ
ให้เจ้า
บ่ลงอีกบ่ ไม่ของลงคลิปเพื่อบ่ เอาว่าไงเอา เรียบร้อย200
ลงนาทีเดียวนะ
นางแมวเอ้ยขอฝากกับคนมาแล้ว
เอาอีกใช่ไหมนี่
ขนาดค่อยที่ได้แต่800
นางแมวแล้ว จาน นางแมวมาแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเมื่อยแห้ง
ถึงไม่คิดมันสิลงบ่ทันเลยนะ
นางแมวมาแล้ว
คือเก่าหันเนาะ
ป้าทีมงานแต่ละคนเมื่อยแห้งพี่น้องท่อแห้ง โดยสบายดีพ่อแพทย์
สบายดี
โอ้เมื่อยบ่จาน โดยสบายดีจานเมื่อยบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
แม่นกินฮอดเมียแล้ว
คำเลยเนาะ ปกติแล้วพี่น้องเอ้ยคำเลยฮะ
เล่เรา
เพราะว่ารอไม่มาทีมงานกะรอไม่จะจดใจจ่ออยู่พี่น้องเอ้ยในชุดกับมาแล้วหากแต่ว่าบรรยากาศก็ค่อยคำลงแรงพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้งเบิดพี่น้องแต่ละคนเนี่ย
เอาไม่สดนะ
เอาช็อตเอาช็อต
มาแล้วมาแล้วพี่น้องห้องเพลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้
กำลังเครียดมานี่ร้องเพลงผมมีคลิปที่ตัดใช่เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือได้บ่
เออ หมอนั่น ไปเช้าพัน
เทวดาเพิ่นไม่เมตตา มาเรามาแห่นางแมวมาแล้วพี่น้อง
หัวแห้งแล้ว
มาแล้วผู้ ตามหลังกันแล้วลองมาปาต้องโกแบบนี้ฮะ
ยินนางใบว่าหนูถือเอาเงินหมดแล้วด้วยเนาะ
เอาเงินนั่นละถึงมาเผาเรา
กันโลกยากกันตอนแค่เที่ยวนะ
แล้วลงคลิปบ่ทัน
ต้องเสียบลงมาไงโอ้ยโยนลงมา
บ่ได้น้อยหน้า
เสียบลงแบบนี้เลยจากมันเป็นปีสั่งแล้ว จากมันเป็นเรียนแม่เลยนะ เออ
ไปเมื่อน่ะ
ครบแล้วมั้ง
ไปลงครับ
ไปสติมลงอยู่แล้ว
เรือแล้วก็มีอยู่น้องพรุงนี่ก็
อะไรล่ะติมลงจาก50 ดอก
แนมไม่กับจังกะทีนะ
ฮะ
ไม่จังกะทีมาควบเลยเจ้าเผาเด้อ
เราจะลืม
เจ้าจะไป
เพิ่นได้นี่
อาดประตูหัวเพิ่นพร้อมเด้อ
ไปกันตาม
ได้ไปช่างมาคือเป็นพวงแท้เนี่ย
ไฟมันหลายถ้าชื่อ
ได้มาทางไหนกับไฟน่ะ
ชื่อใช้
ลำยา
ของพัวเขาเอาให้
เอ้า
อารมณ์ดีแล้วมาแบบนี้
บอดาอารมณ์ดี
ผู้หันไม่ให้เยอะ
นี่
เข้าไปเลย
จำคุยปิ๊
มาแต่บ้านบ่อยเธอ
ไม่ยังน่ะ
อัดห้วยเพิ่นนี่
อย่าลืมมาทั่วเพิ่นเด้อเพิ่นย่านมันกินข้าวงัวเข่าไปกินข้าวเพิ่น เพิ่นย่านเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่นะ
เริ่มเด้อไอ้ใบเด้อ
ได้ไม้ได้สังกะสีมาแหละเผาเด้อบ่เทิดเด้อย่านเขาเจ้าลักไปเด้อ
ทองคำ
มาทางไหนบัดนี้คือโอ้ยงามหล่อ คู่นี่สมน้ำสมเนื้อดีนี่ฮะ
คนที่เจ้าก็มีว่า
บื้ยคือมาตัวหนึ่งอายพ่อมึงเต้
บ่ได้ให้ใจเอาจอกกันได้เลยหน่อย
บ่
นั่นแหละเราบ่ให้คืน
บ่เฮ็ดกระยาบ่เฮ็ดยากกลางคืนย่านรบกวนเพิ่นนอนบ่เทิด
มันเป็นง่ายเลยนะพอลุงมามื้อเช้าเราสิมาแต่เช้าเฮ็ดนำกันหั้นนะ
แม่น คันว่าเจ้าดูเจ้าก็กลนกกไม้ถ่า
เออ กลนกกไม้
ป่าละพื้นละพิน ป่าหญ้าละมื่นและถ่าเพิ่น แม่น
ตัวนี้เฮาสิเบิ่งนำกันแล้วก็เฮ็ดไป
แม่น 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 เดี๋ยวจะเฮามาเลย ค่อยเฮ็ดนำกัน บัดรถไถเพิ่นออกแล้วก็อัดประตูให้เพิ่นเด้อ เด้ รถไถเขามาเอาไม้นี่นะ รถไถเพิ่นมาเอาไม้นี่ ไม้แป้นเพิ่นนะ ไม้หยัง ไม้หยัง บัดเพิ่นออกจากอัดให้เพิ่น
หมดทุกคน
โดยนะ
สบายดีเด้อ
โดย โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวคำไพก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน